เราว่าในแง่ของการไปทำบุญต่างๆเนี่ยมันช่วยให้จิตใจเราอ่ะมันมีความสุข แล้วก็มันได้ช่วยในการที่เราตอกย้ำเป้าหมายของตัวเอง เพื่อให้เป็นแรงผลักดันในการที่เราจะลงมือทำ คือเกิดจากช่วงที่ว่าโควิดที่ผ่านมาเนาะเราก็ไปซื้อของซื้อของช่วยเหลือคนตามประสากันไปเอาเท่าที่ทำได้เราก็คือซื้อกันไปซื้อกันมา มีคนไปนับเว็บหนึ่งอะบอกว่า ทำบุญประมาณร้อยกว่าที ก็เลยทำรายการที่เอางี้เลยดีกว่าเหมาของเลย ชอบซื้อของอยู่แล้ว แล้วก็อยากให้เศรษฐกิจหมุนเวียน อยากให้กำลังใจพ่อค้าแม่ค้าเพราะคนขายของเหมือนกันเข้าใจเลยว่า
ค่ะ
เวลาคนมาซื้อแล้วดีใจเนาะอยากเขากลับบ้านเร็ว อยากให้คนมาซื้อเนี่ยบางทีมายืนยืนอยู่อ้าวตกลงได้กินฟรีเหรอคะเนี่ยอ่ะบรรยากาศไม่ได้ชื่นมื่นนะคะ แล้วการที่เราได้ช่วยเขาแบบอิ่มท้องหนึ่งมื้อเนี่ยบางทีมันเป็นประโยชน์กับเขาแบบเขาก็ได้ประหยัดเงินไปมื้อหนึ่งละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันได้เห็นถึงว่าเอ่อการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน การสู้ของคนในยุคนี้เนี่ยแม่ลงพื้นที่แม่เห็นเลยว่าโอ้โหพ่อค้าแม่ค้าหลายคนสู้จริงๆ ก็จะมีช่วงแม่มามูนะคะ คือคนคิดชื่อช่วงให้เสร็จสรรพเรียบร้อย เพราะมันเกิดจากที่ว่าเวลาเราไปไหว้พระอะไรที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคนก็ชอบมาหลังไมค์มาถามว่า ไปยังไงไปที่ไหนขอตรงไหนขออย่างไรวิธีการคืออะไร
ค่ะ
ช่วยบอกมาให้ละเอียดค่ะ โอ้โห แทบจะต้องพิมพ์คำอธิษฐานให้แล้วอะนึกออกปะเราทำเต็มที่ในแง่ของการว่าเอ่อใช้ชีวิตแล้วก็การทำมาหากินสองคือในแง่ในแง่ของสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะคนไทยเราก็คือยังไงก็ต้องมีอะไรที่แบบเนาะเป็นเครื่องให้แบบเรามีกำลังใจสู้ต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ บางทีนะคะดิฉันนะคะที่ผ่านมาขอผิดก็มีนะคะอ่าเรื่องความรักความรักนี่ขอผิดนะคะ ดังนั้นเนี่ยต้องไป ต้องแล้ววันนั้นไปเจอเจ้าของพื้นที่ บอกอ้าวคุณกาละแมร์ขอผิดนะคะเนี่ยต้องขออย่างนี้อย่างนี้ค่ะ ไปดูได้นะคะ ในรายการแม่มาเหมาค่ะ
จริงๆพี่แม่เป็นคนมีความเชื่อเรื่องพวกสายมูอะไรมากน้อยแค่ไหนอะคะพี่
คือว่าจริงๆเราอะเป็นพุทธศาสนาถูกไหมเราโอเคเราก็พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อะเนอะเราก็ถือศีลนะทำทานถือศีลภาวนาของเราแล้วก็เราว่าในแง่ของการไปทำบุญต่างๆเนี่ยมันช่วยให้จิตใจเราอะมัน มีความสุขแจ่มใสเบิกบานเนาะเวลาแล้วเราได้ทำทานเนี่ยมันคือการได้สละทรัพย์ สละความตระหนี่ถี่เหนียวของเราที่เรามีเออมาปุ๊บเราหวงแหนเงินเราจังเลย แต่ว่าเราสละได้ในการทำบุญทำทานอะไรต่างๆนานาเหล่านี้สองคือเวลาไปสถานที่เหล่านี้แล้วสบายใจ คือด้วยพลังงานต่างๆเนี่ยก็จะสงบเยือกเย็นสบายๆทำให้เราอะตั้งสติมีสมาธิได้ดีสามคือเวลาที่เราจะอธิษฐาน เวลาอธิษฐานเนี่ยทุกคนต้องพูดเรื่องดีอยู่แล้วถูกปะไม่มีใครพูดเรื่องไม่ดีกับตัวเอง ทุกคนก็จะแบบเออขอให้แข็งแรงมีลาภมีเงินทองขอให้ขายดี ขอให้ขายที่ได้ ขอให้มีบ้าน ขอให้มีรถ หรือขออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ขอเป็นเรื่องดีทั้งนั้นนึกออกมาขอให้พ่อแม่แข็งแรงหายป่วยอะไรขอเรื่องดีทุกคน ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราขออย่างเงี้ยซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกในหลาย ๆ ที่ แล้วเวลาขอเราต้องตั้งจิตอธิษฐานให้ดี มีสติมีสมาธิให้ดี แม้ว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเข้าไปอยู่ในแบบ ทั้งจิตสำนึกจิตใต้สำนึกเข้าไปใน ดี เอ็น เอ เซลล์ของเราทั้งหมดอะว่าเป้าหมายชีวิตของเราอะเราอยากมีอะไร ดังนั้นนะคะแม้ว่าการที่จะไปมูหรือว่าการที่จะไปทำบุญหรืออะไรก็แล้วแต่อะค่ะ มันช่วยทางด้านจิตใจ แล้วก็มันได้ช่วยในการที่เราตอกย้ำเป้าหมายของตัวเอง เพื่อให้เป็นแรงผลักดันในการที่เราจะลงมือทำต้องลงมือทำด้วยนะ ย้ำนะคะว่านอกจากขอแล้วเนี่ยเราก็ต้องลงมือทำให้เต็มที่ เพราะวันหนึ่งที่เราได้สิ่งดีๆเข้ามา เราจะได้รู้ว่า เอ้ย เพราะเราอะทำเต็มที่ด้วย เราคู่ควรกับสิ่งสิ่งนี้ ก็อย่างที่เป็นข่าวอะแหละ ที่เคยเป็นข่าวอะเนาะที่ตอนไปไหว้พี่ไข่ที่วัดเจดีย์ที่นครศรีธรรมราชค่ะค่ะ ก็คือเป็นกฐินวัดป่านาคนิมิตรนะคะ จังหวัดสกลนครก็คือเอ่อเงินทำบุญกฐินเนี่ยจะไปสร้างพระมหาเจดีย์มหาธาตุเจดีย์นะคะ ซึ่งก็จะบรรจุพระบรมอัฐิของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์อย่างเช่นหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเอ่อหลวงตามหาบัวอย่างเงี้ยค่ะสายภาคอีสานนะคะ ก็เลยเอ่อจริงๆแล้วอะค่ะมี คนที่ร่วมทำบุญเยอะมากๆนะคะพ่อแม่พี่น้องที่บอกบุญกันทางโซเชียลมีเดียหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เพื่อนฝูงครูบาอาจารย์ก็ทำกันเยอะมากจนได้ปัจจัยใน มูลค่า สามสิบ ล้านอย่างที่ได้ได้ได้ดูในข่าวไปค่ะ